วันนี้ว่างกันแล้วครับไปเดี๋ยวไปทำคลิปล้างปืนให้ดูกัน นะครับไปล้างปืนนะ
ไปล้างปืน
โอเคนะ
โอเค
ไปครับ ก็ จะมาทำคลิปล้างปืนTANFOGLIO ให้ดูกันมาเริ่มเลยก่อนอื่นก็ แกะชิ้นส่วนครับ ถอดมันซะ โอเค ถอดปืนครับพันล็อกสไลด์ออกจุ่มลงไปเลย นะครับ ข้อดีของการแช่นี่นะครับ มาต่อมาครับ recoil spring นะครับจับแช่ให้หมด ถอดกระบูสออกมา โอเค ลำกล้องครับแช่ไปเลยครับ โอเค มาดูชิ้นส่วนที่ผมบอกว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ ล้าง และก็จะเกิดปัญหาบางทีสปริงเข็มอาจจะหัก นะครับคาอยู่ข้างใน กับTANFO ผมยังไม่เคยเจอนะสปริงเข็มหักแต่กับ CZ ผมเคยเจอ ถอดออกมาล้างครับ สปริงหักคาอยู่ข้างใน นะครับเข็มสปริงเข็มเห็นไหมฮะอันนี้ยิงไป 2,000 นัด ก็มีคราบเขม่า ติดอยู่ แล้วก็เอาออกมาล้างบ้าง นะครับTANFO ก็จะมีสมอล็อกเข็มนะฮะก็วางไว้ นะครับ ชิ้นส่วนอีกหนึ่งชิ้นส่วน นะครับที่ลูกค้าจะเจอบ่อย ปืนไม่คัดปลอก นะครับก็ ส่วนใหญ่จะเกิดจากปัญหานี้ผมก็จะบอกก่อนเลยว่าโอเคเอาขอล้างออกมาดู นะครับว่าสกปรกไหม ตอกเสร็จนะครับก็ ดึงออกมานะครับ แล้วก็มีสปริงก็ล้างวางไว้นะ ดู ชิ้นส่วนภายในก็จะสกปรก นะครับโอเค นี่ครับลองเอาครับ cotton bud แหย่เข้าไปครับ ล้วงครับเห็นไหมครับสกปรกอันนี้ยิง 2,000 ก็เลยยังสะอาดอยู่ นะครับ จากนั้นก็แช่ไป นะครับ ก็ จัดการครับ ละเลง ผมจะล้างใหญ่อย่างนี้ทีนึงก็ตอนที่ จะแข่ง นะครับ สังเกตเวลาเราถอดขอล้างแล้วเนี่ยครับเห็นไหม ขนาดเอาแปรงทาสีทาแล้วยังไม่ออกเลย เห็นไหมครับ โอเค แปรงนี้เอาไม่อยู่ก็นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย ถ้าเวลายิงเขม่ามันก็จะอยู่ตรงนี้เยอะ นะครับ ขนอ่อนไม่ออกก็นี่ครับขนแข็ง แทงเข้าไป หนึ่งจุดครับ ที่คนไม่ค่อยได้ล้างกันนะครับ ในอุโมงค์เข็มเนี่ยครับ ล้างด้วยทำความสะอาดด้วยนะครับเวลายิง เขม่าก็สามารถเข้าไปได้แล้วก็ ที่สำคัญ เวลาเราล้างโดยที่เราไม่ได้ถอดเข็มออกมาเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราจุ่มลงไปปุ๊บ น้ำมัน ก็จะเข้าไปในอุโมงค์เข็ม แล้วเราไม่ได้ถอดมันออกมาครับไม่ได้เช็ด น้ำมันก็จะอยู่ข้างใน นะครับเวลาโดนเขม่ามันก็จะกลายเป็นโคลนครับ นานๆเข้าก็ สกปรก ฉะนั้นก็เนี่ยครับ เห็นไหม เมื่อกี้เราเช็ดไปแล้วที ก็นิดหน่อย โอเคลำกล้องคราวนี้ใช้แส้ครับปกติผมใช้แส้มีแส้อะไรผมใช้หมดนะ นะครับมีอันอื่นไหมไม่มีละโอเค หลังจากนั้นก็ผมก็จะใช้ปั๊มลมฉีด เอาให้แห้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกัน หลังจากที่เอาปืนไปเป่าลมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช็ด นะครับเมื่อกี้ลืมขัดขอล้างให้ดู ให้ดูชัดๆนะครับ นะฮะ พูดออกมานี่แค่ 2,000 นัดนะครับ เป็นแผ่นเลย นะฮะ เจอเยอะเลยที่ ตั้งแต่ซื้อไปยังไม่เคยแกะมาล้าง นะครับ นี่ครับ แล้วพวกเขม่าพวกนี้ครับมันก็จะพอกพอกพอกจนเป็นแผ่น ขัดบางทีขัดยังเอาไม่ออกเลยนะต้องเอาเหล็กขูดแรงๆมันถึงจะออก บางทีมันไปพอกอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมันก็ค้ำค้ำค้ำขอล้างมันก็งะอ้าออกมาเรื่อยๆอ้าอ้าอ้า นะครับจนมันไปเกี่ยว ปลอกไม่ออก นะครับก็จะมีปัญหา นะครับ ตามพวกนี้ก็จะมี CZ ก็เป็นนะครับ CZ ก็แกะออกมาล้างด้วย เห็นไหมครับ ดูเขม่าอันนี้แค่ 2,000 นัดนะ โอเคเช็ด คราวนี้เรามาประกอบชิ้นส่วนนะครับในชิ้นส่วนที่ บางคนบอกเฮ้ย พี่ผมไม่เคยถอดเลยถอดไม่เป็น ผมใส่ไม่เป็นกลัวถอดแล้วใส่ไม่ได้ นะครับโอเค อย่างแรกเลย ขอล้าง ก็จะมีสปริงขอล้างนะครับมันจะมีช่องอยู่แล้วมันก็จะเอียง นะครับตามองศาของมันเลยใส่ง่ายๆนะครับแล้วเราก็เอาขอล้างใส่ลงไป นะครับเทคนิควิธีการใส่ครับ กดคอล้างครับแน่นๆแล้วก็เอา ให้มันอยู่ นะครับ เสร็จแล้ว ต่อครับ กดด้วยนะกดคอล้างด้วยต่อ ลงแล้ว แค่นี้ครับ แล้วก็ อาจจะวางกับโต๊ะไม้หรืออะไรก็ได้ครับ นี่ ผมมีเครื่องมือนะครับ อันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิด พี่บอยบางบัวทองให้มาอันนี้ แล้วก็ใช้คุ้มเลยใช้ซะเยินเลย นะครับ ง่ายๆต่อไปครับ ใส่เข็มสปริงเข็มแล้วก็สมอล็อกเข็ม TANFOGLIO จะมีสมอล็อกเข็ม นะครับมา เช่นเดียวกับ SP01 CZ SP01 รุ่นเก่าๆนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็น SP01 Shadow เนี่ย จะไม่มีแล้ว นะครับวิธีใส่ เราใส่ สมอล็อกเข็มนะครับมันจะมีสปริงตัวเล็กๆอยู่ นะครับนะฮะ เอาด้านสปริงนะครับหันออก นะครับโอเคสมมุติเราอยู่อย่างนี้นะหันออกทางด้านขวาแล้วกันขวามือใส่ลงไป นะครับ หมุนให้ตรงนะถ้าไม่ตรงใส่ไม่ได้นะครับโอเค สปริง ถ้าจะยัดสปริงลงไปได้ครับก็ต้องกดมันเห็นไหมครับ กดเหมือนกันครับ เข็มครับจะมีด้านเรียบอยู่ให้ด้านเรียบอยู่ทางขวาเหมือนกัน เหมือนกับด้านที่สปริงอยู่ นี่ครับ ถ้าเราไม่กดสมอล็อกเข็ม เข็มจะลงไม่ได้ กดลงไปนิดนึง แค่นี้ครับ แล้วก็เอาแป้น นะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ง่ายๆ นะครับ แรกๆอาจจะยากนิดนึงนะครับ ทำไปครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ชำนาญ คราวนี้ ถึงเรื่องการหยอดน้ำมัน เวลาผมหยอดผมไม่หยอดตามจุดที่เสียดสีทุกจุดนะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยราง อุ้ย หยอดครับ หยอด นะครับ ตรงไหนที่เสียดสีตรงนี้ นกจะมาสีนะครับ ผมหยอดหมด นะครับ กรอน นะครับ จุดไหนที่เสียดสีอ่ะตรงนี้ลำก็จะมาสีนะครับ ผมหยอดหมดเลย ตรงนี้ก็แตะแตะแตะ นะครับ ก็อย่าหยอดมากไป หยอดมากไปก็จะเยิ้ม แต่ไม่เป็นไร ถ้าเยิ้มมาผมก็เอาผ้าเช็ด นะครับ โอเค ลำกล้องเช่นเดียวกัน ผมหยอดตรงกรอนครับ กรอนครับ หยอดครับ แล้วตรงลำผมก็แต้ม แต้ม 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 นะครับ แล้วผมก็จะเอานิ้วลูบ ชโลมให้มันเป็นฟิล์มครับ เคลือบไว้ ลื่นนิดหน่อย นะครับ โอเค หยอดให้หมดครับ ไม่ต้องเยอะมากนะ อุ๊ย ล้างไม่เกลี้ยงด้วย ละลาย อ่ะ ใส่ครับ TANFOGLIO จะใส่จากข้างหน้านะครับ เป็น blue barrel นะครับ ใส่บูทเข้าไป recoil spring ครับ ผมก็หยอดน้ำมันนะ เอามา นี่ครับ จากนั้น มาถึงเฟรม โอเค เฟรมนะครับ เหมือนกัน จุดเสียดสีทุกจุดผมหยอดหมดนะครับ ล้าง ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ให้มันมีนิดหน่อย เสียดสีตรงไหนหยอดหมด สปริงก็หยอดนะครับ สปริงคืนไกก็หยอดนะครับ จุดนี้ สะพานไก สปริงหยอดครับ หยอดหมด นะครับ ง้างนกมา นี่ครับ จุดที่นกจะสีกระเสียผมหยอดหมด นะครับ ครั้งนี้ก็นกก็จะสีกับเฟรมปืนหยอดหมดนะครับ เฟรมหยอดไป นะฮะ ตรงนี้ก็หยอดครับ ตัวดันสะพานไก นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประกอบครับ ลื่นปลื้ด โอเค ขั้นตอนสุดท้าย ใส่คลิปครับ เสร็จแล้ว นะครับเรียบร้อย หล่อเหมือนเดิม นะครับวันนี้ในแบบของเรา Stock 2 Australian Version ครับ เป็น Stock 2 ลำกล้องเป็น Blue Barrel นะครับลำหนา แล้วก็ความยาว 5 นิ้ว นะครับเป็นปืนแข่งผม นะครับโอเค วันนี้ก็จบคลิปกันแค่นี้ครับเดี๋ยวคราวหน้า นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามไว้ คราวหน้าถ้าว่างจะมาทำการถอดประกอบ นะครับ ชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับที่ควรจะดูแล ควรจะเปลี่ยนนะครับเวลาซ้อมเวลาแข่ง นะครับจริงๆ เวลาซ้อม ตั้งแต่ผมใช้มาผมยิงมาเยอะพอสมควรนะ ขอล้างยังไม่เคยหัก เข็มยังไม่เคยหัก สปริงเข็มยังไม่เคยหัก นะครับชิ้นส่วนค่อนข้างทนทานใครอยากให้ทำคลิปอะไร ก็บอก นะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ